ก้อย รัชวิน นับถอยหลังใกล้คลอดแล้ว เซลฟี่อวดท้องใหญ่แม่สวยฉ่ำสุดๆ นับถอยหลังอีกเพียงนิดๆเท่านั้นสำหรับนักแสดงสาวก้อย รัชวิน ที่จะได้เจอหน้าลูกคนที่สองที่กำลังอุ้มท้องอยู่ได้ 32 สัปดาห์แล้ว ซึ่งนอกจากความตื่นเต้นที่มีอยู่เต็มเปี่ยมแล้วนั้น ก้อย รัชวิน ยังรอลุ้นวันที่ลูกสาวตัวน้อยจะคลอดออกมาเองตามวิธีธรรมชาติอีกด้วย ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก พร้อมเขียนแคปชั่นว่า Mommy selfie at 32 weeks and feel like my baby wanna come out a bit early. ท้องใหญ่แล้วแต่ยังใหญ่ได้อีก ไม่ต้องรีบออกมานะคะลูกสาว พร้อมเมื่อไหร่คอยบอกแม่ เจอกันธันวาค่ะ @myrealname.official #8monthpregnant งานนี้แฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ตื่นเต้นแทนกันเป็นแถว โดยยังมีบางคนที่อดตั้งคำถามไม่ได้ด้วยว่า คุณแม่ท้องใหญ่ขนาดนี้จะมีลุ้นได้ลูกแฝดหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆ คือความสวยฉ่ำยังคงไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ